ดิว อริสราปลอบขวัญส่งข้าวของมากมายให้ชาวบ้าน เจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอย ร้อยแปด ก็ได้โพสต์ภาพของกินของใช้ไข่ไก่ น้ำดื่ม ปลากระป๋อง หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์ และอีกหลายอย่างจำนวนมาก พร้อมข้อความว่า โอ้โห ของที่ชีดิวเอาไปให้ชาวบ้าน เจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ป๊าด งั้นอวยยศให้เลยละกัน เผื่อแม่จะใจดีส่งขนมมาให้บ้าง ขอให้วันเกิดปีนี้ของแม่เป็นปีที่ดีนะ แพรบแพรบ ปอหล่อแม่ป่วย แม่แอดมิด แม่ไปไม่ได้ แม่ส่งคนไปจัดการแล้วจ้า ขออนุญาตลุงป้านาอาในภาพสวยหล่อทุกคนเลย จุ๊บจุ๊บ เรียกว่าเป็นการปลอบขวัญแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ